เราก็มาถึงเมืองชุมพรกันแล้วนะคะ เราก็แวะเที่ยวเขามัดซีกันนะคะ เป็นจุดท่องเที่ยวของเมืองชุมพรจุดหนึ่งนะคะ ออกจากเมืองชุมพรมาก็ประมาณ 20 กิโลนะคะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ ถึงจะถึงเขามัดซีประมาณนี้นะคะ เมื่อมาถึงเขามัดซีแล้วก็ขับรถขึ้นมาจอดรถบนลานจอดรถบนเขาได้เลยนะคะ ก็จะเห็นร้านกาแฟนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ ก็จะเห็นหาดทรายรีและเกาะเสม็ดนะคะ บนเขามัดซีก็จะเห็นทะเลได้ถึง 360 องศานะคะ แล้วก็เป็นที่ จุดถ่ายรูปนะคะ ที่สวยงามนะคะ ข้างบนเขานี่นะคะก็จะเป็น เจ้าพ่อกวนอิมนะคะ ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมกับเจ้าพ่อกวนอิม แต่ว่าบนเขามัดจีนี่จะเป็นเจ้าพ่อกวนอิมนะคะ ซึ่งหันหน้าไปทางทะเลนะคะ ใครขึ้นมาก็ขึ้นมาสักการะบูชากันได้นะคะ มาขอพรกันนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นด้านของฝั่ง ปากน้ำเมืองชุมพรนะคะ ฝั่งด้านปากน้ำเมืองชุมพรนี่นะคะ เราก็สามารถเห็นทะเลได้ถึง 360 องศาเลยนะคะ ซึ่งเป็นวิวและทิวทัศน์และเป็นจุด ถ่ายรูปนะคะ ที่สวยมากๆเลยค่ะ ข้างบนนี่ก็จะเป็นร้านกาแฟอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะขายแปะก๊วยขายรังนกนะคะ แล้วก็ชาร้อนๆนะคะ เราก็มานั่งดื่มกาแฟกัน แล้วก็จิบชากันด้วยนะคะ ทางร้านเขาก็จะทำจุดชมวิวไว้ให้ลูกค้านะคะ หรือนักท่องเที่ยวนะคะ เข้า มานะคะ แล้วก็เข้ามาถ่ายรูปกันตรงจุดนี้เลยนะคะ เขาก็ทำ จุดชมวิวไว้ให้นะคะ ด้านหน้านี่ก็จะเห็นปากน้ำเมืองชุมพรนะคะ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นกลุ่ม ของ ชาวบ้านชาวประมงนะคะ และจะมีเรือสินค้านะคะ จอดเรียงรายกันนะคะ ที่เห็นไกลๆนู้นนะคะ ก็จะไปเห็นเป็นเมืองชุมพรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปากน้ำนะคะ ซึ่งขายอาหารทะเลกันนะคะ จุดนี้นะคะ เราเที่ยวชมเขามัดซีจากเมืองชุมพรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะลงใต้นะคะ มุ่งหน้าไปยังนครศรีธรรมราชกันต่อเลยค่ะ เราก็มาถึงนครศรีธรรมราชกันแล้วนะคะ เราก็ผ่านจากสุราษฎร์ธานีมาประมาณ 70-80 กิโล เราก็มาถึงเมืองนครนะคะอำเภอขนอม เราก็แวะมาพักที่รีสอร์ทบ้านชายเลแห่งนี้นะคะ เป็นหลังๆ คืนนึงก็ 1,200 บาทนะคะ กับบรรยากาศที่ติดชายทะเลแบบนี้นะคะ ถือว่าไม่แพงนะคะ ทะเลที่นี่ก็เงียบสงบนะคะ แล้วก็เป็นทะเลที่ค่อนข้างจะสะอาดนะคะทรายขาวน้ำใสนะคะ น้ำที่นี่ก็ไม่ลึกเด็กๆก็เล่นน้ำกันแบบปลอดภัยนะคะ ร่มรื่นตามธรรมชาติเลยค่ะ เส้นทางที่ผ่านหาดในเภานะคะ เรากำลังจะขึ้นไปบนอุทยานแห่งชาติ เขาพลายดำกันนะคะ ซึ่งอยู่บนเขาค่ะ เราก็มาถึงจุดชมวิวอุทยานแห่งชาติเขาพลายดำกันแล้วนะคะ สัญลักษณ์ของเขาพลายดำก็คือรูปช้างนะคะ เราถ่ายรูปกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปชมวิวกันนะคะ ด้านล่างเขาด้านล่างที่เราเห็นไกลๆนู้นนะคะ ก็จะเป็นหาดในเผานะคะ ซึ่งเราขับรถผ่านขึ้นมานะคะ บนเขานี้นะคะก็จะเป็นจุดชมวิวนะคะ ที่เห็นทะเลได้กว้างนะคะ และบรรยากาศที่สวยงามมากๆเลยนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาพลายดำค่ะ เที่ยวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เริ่มหิวกันแล้ว เราก็แวะมาทานต้มพุงวัวนะคะ ของคนนครค่ะ เป็นลักษณะต้มเครื่องในวัวนะคะ ต้มพุงวัวเขาก็จะทำมาเหมือนลักษณะต้มแซ่บนะคะ แต่เป็นน้ำใสๆนะคะ เป็นเครื่องในวัวนะคะ และอีกจานหนึ่งก็จะเป็นผัดปลาดุกนะคะ ผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ แล้วก็น้ำพริกเครื่องเคียงนะคะ ซึ่งเขาแถมมาเกือบทุกร้านค่ะ น้ำพริกกะปินะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันนะคะ วัดพระมหาธาตุวรวิหารนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้กันนะคะ บริเวณของวัดพระมหาธาตุวรวิหารนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะมีพระจตุคามรามเทพนะคะ คู่กับพระทรงม้าด้านในนะคะ และพระเจดีย์ก็จะมีพระพุทธรูปให้เราเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชากันนะคะ ข้างในก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะคะ เครื่องเงินของเก่านะคะ เครื่องทอง พระพุทธรูปรุ่นเก่าๆให้ชมมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ในโบสถ์นี้นะคะ คนที่มาเที่ยวส่วนมากก็จะมาสักการะขอพรกันนะคะ ก็จะมีพระจตุคามรามเทพนะคะ แล้วก็พระทรงม้าอยู่ด้านซ้ายด้านขวานะคะ จะอยู่คู่กันนะคะ แล้วมีพญานาคนะคะ ข้างในก็จะตกแต่งสวยงามมากเลยค่ะ คนก็จะมาขอพรกราบไหว้สักการะบูชากันนะคะ ในพระเจดีย์ใหญ่นี้นะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ให้เราเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชากันนะคะ ขอพรกัน ส่วนมากคนที่มาเที่ยวนะคะ เมื่อสักการะบูชาขอพรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเดินกันให้ครบ3รอบนะคะ รอบพระเจดีย์นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองด้วยค่ะ ในพระเจดีย์นะคะ ก็จะมีพระอรหันต์ 80 พระองค์นะคะ ให้เรามาสักการะบูชากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตนะคะ และครอบครัวและลูกหลานด้วยนะคะ ใครมานครศรีธรรมราชนะคะ อย่าลืมมาไหว้พระขอพรกันที่วัดพระมหาธาตุวรวิหารนะคะ เรามาที่เมืองกระบี่นะคะ เราก็จะเห็นรูปปั้นนะคะ รูปประติมากรรมทั่วเมืองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปสัตว์นะคะ รูปสัตว์ต่างๆ ตามเสาไฟนะคะ ก็จะมีอยู่ทั่วเมืองเลยนะคะ ลานปูดำจะเป็นสัญลักษณ์ของคนกระบี่นะคะ ใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปกันที่นี่นะคะ ข้างๆก็จะเป็นเขาขนาบน้ำ เขาบอกว่าข้างในเนี่ยสวยมากเลยนะคะ ต้องนั่งเรือหางยาวของชาวบ้านไปนะคะ เก็บกันหัวละ100 บาท ข้างในก็จะมีถ้ำ มีโครงกระดูกของมนุษย์โบราณ แล้วก็พาชมหมู่บ้านชาวประมงด้วยนะคะ แล้วก็ ชม ป่าโกงกาง กันไปเรื่อยเลยนะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เรามาเที่ยวกระบี่กันนะคะ เราก็แวะมาเที่ยวอ่าวนางกันค่ะ เป็นอ่าวที่อยู่ด้านทะเลอันดามันนะคะ ก็จะเป็นทะเลที่สวยและมีเกาะหมู่เกาะที่สวยงามเยอะแยะมากมายเลยนะคะ นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะมาลงเรือกันที่เกาะอ่าวนางนี้นะคะ หรือถัดจากเกาะอ่าวนางไปก็จะเป็น อ่าวนพรัตน์ธารานะคะแต่คนส่วนมากก็จะมาลงที่อ่าวนางกันซะมากกว่านะคะ ค่าเรือก็อยู่ที่ เหมาลำนะคะ 2,500 บาทนะคะ ถ้าใครไปคนเดียวหรือ2คน3คนนะคะ ก็ไปแจมกับคนอื่นได้นะคะ เขาก็คิดอยู่ที่หัวละ 900 นะคะ อยู่ที่ตกลงกันว่าจะไป4เกาะหรือ3เกาะนะคะ เกาะที่นี่ก็จะมีที่เที่ยวเยอะนะคะ อย่างเช่นเกาะพีพีนะคะ เกาะแหวก เกาะไก่ เกาะปอดะนะคะ หรืออ่าวไล่เลนะคะ เกาะเที่ยวเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็เป็นแต่ละเกาะนี้สวยงามมากๆนะคะ เพราะอยู่ฝั่งทะเลอันดามันนะคะ ชายฝั่งของอ่าวนางนี่ก็สวยเหมือนเดิมค่ะ เป็นธรรมชาติที่สวยงามนะคะ หน้าเกาะก็จะมีร้านขายของนะคะ และรีสอร์ทที่พักเยอะแยะมากมายค่ะ สะดวกสบายกับนักท่องเที่ยวนะคะ ลองมาเที่ยวดูกันนะคะ อ่าวนางจังหวัดกระบี่ค่ะ ก็จะมีน้องๆนักศึกษามารำโนราให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันด้วยนะคะ ชาวต่างชาติที่ไม่เคยเห็น เขาก็จะมายืนถ่ายรูปและชื่นชมน้องๆกันอยู่นะคะ ดูความอ่อนช้อยและเป็นศิลปะของทางใต้อีกด้วยนะคะ ร้านโรตีป้าหนอมนะคะ เป็นร้านเก่าแก่ของจังหวัดกระบี่นะคะ ส่วนมากก็จะขายอาหารของทางอิสลามนะคะ จะเป็นโรตีหรือมัตตบะนะคะ หรืออาหารของพวกอิสลามทานกันนะคะ เราก็ลองไปทานโรตีของป้าหนอมแกนะคะ ปิดดึกมากเลยนะคะ แล้วก็คนเยอะมากเลยค่ะ ส่วนมากพวกอิสลามก็จะมาทานกันนะคะ โรตีของทางกระบี่นี่นะคะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ที่เราเห็นนี่ก็เขาเรียกกันว่าราวานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแปลกๆนะคะ เราอยู่ทางบ้านเราก็ไม่เคยเห็นโรตีลักษณะนี้นะคะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ โรตีลาวานะคะ ที่เห็นเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าโรตีเช็ดชู่นะคะ เขาก็จะทำเป็นแผ่นๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ทอดให้กรอบๆนะคะ ต้องค่อยๆทอดนะคะ ไม่งั้นจะไหม้นะคะ แล้วก็เสิร์ฟกันแบบแผ่นกรอบๆแผ่นๆแบบนี้เลยค่ะ เขาเรียกว่าโรตีเช็ดชู่นะคะ เราก็สั่งมัตตบะไส้ไก่มาทานกันนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ ตื่นเช้ามาเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเราจะนำสิ่งสวยๆ งามๆมาฝากท่านอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ